ช่วงนี้นะครับหลายคนอยากจะกลับบ้านไปทำการเกษตรนะครับ แต่ว่ามีปัญหาที่ไม่ค่อยมีหรือว่ามีพื้นที่น้อยนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างโครงการ1ไร่1แสนที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งแม้จะมีพื้นที่น้อยแต่ก็สามารถสร้างรายได้กันอย่างดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างในดีกว่าครับ
แม้จะมีพื้นที่แค่ 1 ไร่ 3 งาน แต่สวนติดดาวของคุณพงษ์พันธ์ค้าเจริญนะครับ
เหรอคะ
ก็สร้างรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อ
ขายเป็นต้นเลยใช่ไหม
ขายคือถอนต้น
ปี โดยจะเลือกปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ที่มีมูลค่าสูงเท่านั้น โดยใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางการจำหน่าย
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย หอมบัวหรือ หอมเลยเนี่ย เวลาเราขายไปเราบางคนไม่ได้ให้ความรู้กับลูกค้าที่ซื้อไป นะครับ ซื้อไปแล้วปลูกก็บอกว่าปลูกครั้งเดียวกินได้ทั้งปีไม่ใช่ ปลูกแล้วต้องแยกครับเพราะว่าหอมบัวและหอมเลยเนี่ยเขาไม่ลงหัว ข้อแตกต่างระหว่างหอมบัวกับหอมเลยกับหอมแบ่ง แตกต่างกันชัดเจนคือหอมเลยไม่ลงหัว แต่กออย่างเดียวขยายกอพอเต็มที่แล้วยุบ แล้วป้องกันยังไงคือทำสาวให้อยู่บ่อยๆทำสาวบ่อยๆคือการแยกขยายแล้วปลูกใหม่แยกขยายแล้วปลูกใหม่ นะ นี่คือสิ่งที่เราให้ความรู้นะครับในกับลูกค้าที่ซื้อกับหอมเลยกับเราไป ถามว่าหอมเลยเท่านี้พอขายไหมไม่พอครับ แต่ทำไมเรามีขายตลอด เกษตรกรเราถ้าเราอยู่คนเดียว เราไปเดินไปต่อไม่ได้นะแต่ก็คือ เรามีการสร้างเครือข่าย การสร้างกลุ่มผู้ที่มีหัวใจเดียวกันรักแบบเดียวกัน ก็ส่งต่อ กิจกรรมให้นะครับ นะจะมีทั้งปลูกใน กระบะปูกระบะยางรถยนต์ที่เรากลับเองนะฮะพวกนี้ แล้วก็ในถุงดำในถุงดำนี่จัดส่งได้ขายได้นะครับ
ขายยังไงครับนี่หอมเลยเนี่ยครับ
หอมเลยเนี่ยจะขายเป็นมัดครับถอนต้นขึ้นมาเลยนะฮะถอนแล้วตัดราก แล้วมัดมัดหนึ่ง8-9 ต้น ขายมัดละเท่าไหร่มัดละ20 บาท ขั้นต่ำ5 มัดจัดส่งทั่วไทย ราคาจัดส่งนี่ค่าจัดส่งนี่90 บาท ต้นนี้ก็ได้ เนี่ย เห็นนะฮะเนี่ย ลอกใบนี้ออก เนี่ยมันก็ได้ละหอม
เอาส่วนนี้ไปทำกับ
เอาส่วนนี้ไปทำอาหารได้ นะเนี่ย ถ้าหลายต้นมันก็จะได้เยอะ ข้างหน้านี้จะเป็นเป็ดที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า ทำไมต้องไปขายไข่เป็ดฟองละ5 บาท ไข่เป็ดพวกนี้ขั้นต่ำอยู่ฟองละ25 บาท
อันนี้เป็ดพันธุ์อะไรอะครับผม
เป็ดพันธุ์อี้เหลียงครับ นะครับ แล้วเป็ดอี้เหลียงเนี่ยไข่เขาจะฟองใหญ่ นะเวลาวันนี้ไม่ได้ดูไข่พวกเก็บไข่ส่งหมดแล้วนะครับ เนี่ย ถามว่าจะไปขายไข่ฟองละ5 บาทกับขายไข่ฟองละ25 บาท5 เท่า นะครับ
เราส่งโรงฟักเป็นหลักเหรอครับ
ใช่ครับตอนนี้กำลังจะ ทำตู้ฟักมาลงที่นี่เพาะลูกเอง
อ๋อ ว่า
ฟักเองพอฟักเองปุ๊บเป็นจะเปลี่ยนราคาทีนี้จากไข่ฟองละ25 บาทเป็นไข่ฟองละ60 บาทละ เพิ่มขึ้นทีนี้ทวีคูณเลย แค่ปรับเปลี่ยนวิธีคิดนั่นเอง ตัวหนึ่งที่เรา จากการเข้าไปดูในหลายๆกลุ่ม ได้เห็นไอเดียใหม่ก็คือการทำแหนม เอาหน่อไม้มาทำแหนม นะตัวที่ดาวเปิดลงไปในคลิปหลายคลิปคือผลตอบรับค่อนข้างดี เพียงแต่ว่า พอผลตอบรับดีปุ๊บหน่อไม้เราไม่พอนอกจากคนมาดูงานปุ๊บทุกคน ผลิตเท่าไหร่ก็คือ ซื้อหมดซื้อหมดนะครับ เราก็เลยยังไม่ได้เปิดตลาดจัดส่ง นะ เป็นแหนมหน่อไม้เป็นแหนมที่เอาหน่อไม้มากินแต่คุณให้ความรู้สึกเหมือนคุณกินแหนมหมูแหนมเนื้อ กินไม่ใช่ฮะแต่รสชาติโอเค ต้องได้ชิม <laughs> ดูตรงนี้เหมือนบ่อล้าง ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยสภาพบ่อพัง ไม่น่าเกิดรายได้ แต่บริเวณที่ต้นกล้วยโดนพายุพัดถล่มเมื่อ2 วันที่แล้ว ตรงนั้นหลายๆคนเมื่อก่อนบอกว่าทำไมปล่อยให้รก เมื่อวันที่ฝนตกครั้งแรก ญาติๆในหมู่บ้าน เขาไปไต้กบกันทั้งในไต้กบไต้อึ่งกันตามทุ่งนา ทุกคนได้ไฟได้ตะข้อง มุ่งลงทุ่งนากันหมดเลยจะไปจับอึ่ง อึ่งร้องดังมากเขาบอกดังทั่วหมู่บ้านเลย แต่ทุกคนก็ หันไฟตามเสียงอึ่งขึ้นมาแล้วมาหยุดอยู่ใต้รั้ว บริเวณนี้คือ บริเวณที่อึ่งเผาหรืออึ่งปากขวดอาศัยอยู่เพราะเราเอามาปล่อย เริ่มต้นในการซื้อมา1 กิโลฮะแล้วมาปล่อย แล้วเขาฝังตัวอยู่อย่างนี้ ฝนตกทีหนึ่งเขาออกไข่ ตอนนี้นี่ลูกออสอึ่งเผานะครับอึ่งปากขวดเนี่ย ผมว่าหลักล้านอยู่ในบ่อเนี่ย พักนึงพอเขาขยายตัวได้พอเขาเริ่ม ออกขาก็จะขึ้นมาหลบอยู่แถวนี้ ครับ แล้วบริเวณนี้เนี่ย บริเวณนี้จากกอไผ่นั้นมา เราได้เก็บเห็ดปวก หรือเห็ดโคนจากการทำเชื้อของเราเอง จากการศึกษาเรียนรู้การทำเชื้อนะครับ ในกลุ่มผู้เพาะเห็ดปวก ของลุงหนวดหรืออาจารย์วิทยาศักดิ์กาญจนรุ่งเนี่ย เราได้เก็บมาตั้งแต่ปี59จนถึงปัจจุบันเนี่ย ปีนี้รอได้มันช่วงสิงหาหรือกันยาก็จะได้เก็บอีก กำหนดวันไม่ได้ แต่ล็อกเดือนได้ ถึงเดือนนี้ต้องเฝ้าระวังนะเนี่ยฮะบริเวณนี้จะเป็นที่เกิดเหตุทั้งหมดเลย เนี่ยก็จะเห็นว่านี่คือก้าไม้ต่างๆ ที่เราไปเก็บพาเด็กๆไปเก็บมาแล้วมาเพาะ เราไม่ได้ทำต้นปลายอย่างเดียว เรานำเผยแพร่วิธีการเพาะยางนาเพาะยังไงบางคนบอกเห็นเมล็ดเห็นเม็ด แต่ไม่รู้วิธีเพาะ เราทำวิธีการเพาะให้ดูนะครับ บางคนเคยได้ยินแต่ชื่อไม้เมืองนอกเนี่ยมะฮอกกานี นะ มะฮอกกานีเพาะยังไงเราทำให้ดูแล้วนะครับเนี่ย ปลูกไม้ยูคา7 ปีปลูกมะฮอกกานี7 ปีเท่ากัน ได้ป่าเหมือนกัน แต่เวลาขายราคาแตกต่างกัน นะครับ แล้วเนี้ยในนี้นี่ ทุกต้น เราใส่เชื้อเห็ดไปหมดแล้ว พอไปปลูกสวนป่าเราไม่ต้องใส่เชื้ออะไรเพิ่มละเขารับเชื้อเห็ดรวม เนี่ย ทำไมถึงบอกซื้อต้นไม้สวนติดาวแพง แพงไม่แพงอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนแต่สิ่งที่เราอัดแน่นลงไปให้ในรากไม้เนี่ย มันคือ การเพิ่มมูลค่าให้กับต้นไม้โดยเฉพาะเลย ไม้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ไม้มีคุณค่าครับ แต่คนไม่เห็นขี้เหล็ก ถ้าเดินเข้าตลาดช่วงหน้าแล้งเนี่ยขี้เหล็ก ปั้นประมาณครึ่งฝ่ามือเนี่ย20 บาท ใช้กี่ยอดเองครับ <laughs> ทีนี้จะมีต้นลังนะครับแล้วเป็นลังแดงมีลังแดงมีอันนี้ตัวนี้มะค่าโมง มะค่าโมงเนี่ยผมไปเห็นข้อดีของเขาปีนั้นปีที่พายุเข้า ที่ราชภัฏสกลนคร ไม้แดงไม้ยาง ต่างๆหัก แต่กิ่งมะค่าโมงยังยืนหยัดอยู่แสดงเขาเป็นไม้ที่เหนียวมาก และใบเขาคือพืชตระกูลถั่วตกหล่นลงมานี่คือ อาหาร นะครับ ก็สามารถจะลงพวกเชื้อเห็ดตับเต่าได้ด้วยฮะพวกนี้ชอบเห็ดตับเต่านี่เพื่อชอบพืชตระกูลถั่ว อันนี้คือมะพร้าวกะทิ
ไปได้พันธุ์มาจากที่ไหนอะครับ
จากอำเภอหลังสวนครับจังหวัดชุมพร เป็นมะพร้าวกะทิพันธุ์แท้เลย
แล้วเราก็เอา ลูกเขามาเพาะขยายเหรอครับ
ใช่ครับเอาลูกเขามาเพาะขยายแต่ลูกเขาก็คือหลังจากที่ปล่อย นับจากเริ่มเป็นลูกละ3 ปีที่3ปีที่4เราถึงเริ่มเอามาเพาะ เพื่อให้ต้นเขาให้ลูกเขาสมบูรณ์จริงๆนะครับ นะเพราะมะพร้าวกะทิเนี่ยถามว่าเป็นทั้งทลายไหมไม่ธรรมชาติเนี่ยเขาจะเป็นแค่ทลายหนึ่งจะเป็นอยู่ลูกหรือ2 ลูก ถ้าสมบูรณ์มากๆจะเป็น3 ลูก แต่ถ้าเป็นกะทิแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีหน่อไม่สามารถจะสร้าง ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ธรรมชาติเขาต้องป้องกันอันนี้เขาเลยใน1ทลายเนี่ยจะมีแค่3 ลูกที่เหลือจะเป็นมะพร้าวธรรมดา เป็นมะพร้าวแกงแต่จะได้เนื้อมะพร้าวแกงที่หนา กว่ามะพร้าวทั่วไปครับ
เราขายมะพร้าวกะทิลูกเท่าไหร่ครับนี่
มะพร้าวกะทิ ตอนนี้ขายลูกละ80 บาทนะฮะแต่ถ้าเป็นหน่อ ต้นพันธุ์เนี่ยหน่อละ150นะครับ ยอดสั่งจองมาตอนนี้ยังเคลียร์ไม่ทัน นี่ก็จะเป็นแปลงหญ้านะ
อันตัวที่เราแปรรูปหลักๆ ก็จะมีอะไรบ้างครับในตอนนี้
ตอนนี้เน้นแปรรูปจะเป็นชาเชียงดานะครับนะฮะตัดให้เขาแตกดีกว่าเพราะทำค้างเนี่ยทำค้างยังมีปัญหาครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย พอเขาขึ้นปุ๊บพอเขาซ้อนกันตัวข้างล่างจะตาย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้พวกเราตัด เขาแตกใหม่แล้วก็แกะใบเก็บใบได้เลยเก็บใบทำชาได้เลย นะครับ ทีนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอล แปลงนี้ล็อกนี้ลงทุน200 บาท นะครับในการซื้อท่อนพันท่อนละบาท อันนี้ปลูกมาได้เข้าปีที่2แล้ว ถามว่า สร้างรายได้ได้เท่าไหร่ตอนนี้เกิน 5,000 บาทแล้วจากทุน200 บาท นะครับ แล้วถามว่ายังขายได้อยู่ไหมยังขายได้ตลอดตราบใดที่เขายังไม่ตาย นะพระเอกอีกตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านมาก็ตามหา แต่ตอนนี้ปีนี้ไม่มีขายนะครับแต่จะพาชมครับ เนี่ย จะกินแจ่วแมงดาครับไม่ต้องใช้ตัวแมงดาใช้ใบนี้ครับลนไฟไปปิ้งไฟแล้วมาตำแจ่วรสชาติก็กินแมงดาออกเลยเรียกต้นแมงดา
ใบทำมังนะฮะ
ใบทำมังเนี่ย
จากที่เราได้เดินดูสวนติดดาวนะครับ จะเห็นว่ามีวิธีสร้างรายได้มากกว่า 10 อย่างเลยนะครับ ซึ่งคุณพงพันธ์บอกว่าแค่หาเงินให้ได้วันละ 300 บาทนะครับ ก็มีรายได้มากกว่า 100,000 บาทแล้วต่อปี ซึ่งหากเรานำแนวทางของสวนติดดาวไปใช้นะครับ การหาเงิน 100,000 บาท ภายในเนื้อที่ 1 ไร่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป
อันนี้เป็นเชื้อเห็ดรวมหรือเห็ดอะไรครับ
ใครที่สนใจการหารายได้ในพื้นที่น้อยๆนะครับ
ตัวนี้คือเห็ดโคนครับ นี่ฮะ
ก็ไปดูได้ใน Facebook ของสวนติดดาวครับ
สปอร์เห็ดโคน